ในที่สุดกองทัพเรือไทยก็ได้เปิดตัวเรือดำน้ำ S26T อย่างเป็นทางการในปี 2025 หลังจากโครงการนี้ถูกพูดถึงและล่าช้ามาหลายปีการเผยโฉมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการโชว์ศักยภาพทางเทคโนโลยีแต่เป็นการประกาศให้ภูมิภาครู้ว่าไทยพร้อมจะยกระดับขีดความสามารถทางทะเลสู่มาตรฐานใหม่ S26T ถือเป็นรุ่นที่ต่อยอดจาก YUAN Class ของจีนซึ่งได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่เงียบที่สุดด้วยระบบขับเคลื่อนในที่ช่วยให้สามารถดำน้ำได้นานถึง 21 วันโดยไม่ต้องขึ้นผิวน้ำการเปิดตัวนี้จึงไม่เพียงสะเทือนวงการ ทหารไทยแต่ยังดึงดูดความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังจับตามองขีดความสามารถใหม่ของกองทัพเรือไทยอย่างใกล้ชิดหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 2จากโครงการที่ถูกตั้งคำถามสู่ความจริงที่จับต้องได้โครงการจัดหาเรือดำน้ำของไทยเคยถูกตั้งคำถามอย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งในด้านงบประมาณความโปร่งใสและความเหมาะสมของการลงทุนแต่เมื่อ S26T ปรากฏตัวจริงในปี 2025 เสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากก็เริ่มเงียบลงเพราะสิ่งที่เห็นคือศักยภาพจริงไม่ใช่เพียงแนวคิดบนกระดาษเรือดำน้ำลำนี้ไม่เพียงสร้างความเชื่อมั่นให้กับกองทัพแต่ยังสะท้อนถึงการตัดสินใจที่กล้าหาญของรัฐบาลไทยในการมุ่งสู่ยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศแบบเชิงรุกการมาถึงของ S26T จึงถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่แห่งในอาเซียนที่มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการใต้น้ำอย่างแท้จริงหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 3 เทคโนโลยีหัวใจของพลังใต้น้ำสิ่งที่ทำให้เรือดำน้ำ S26T แตกต่างจากรุ่นทั่วไปคือเทคโนโลยีขับเคลื่อนแบบ AIP หรือ Air Independent Propulsion ที่ช่วยให้เรือสามารถดำอยู่ใต้น้ำได้ยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งอากาศจากภายนอกระบบนี้ใช้พลังงานจากเซลล์ เชื้อเพลิงแบบออกซิเจนและไฮโดรเจนซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงและเสียงรบกวนต่ำมากช่วยให้เรือสามารถซ่อนตัวจากเรดาร์และโซนาร์ของข้าศึกได้อย่างแนบเนียนเทคโนโลยีนี้เคยมีเฉพาะในกองทัพเรือมหาอำนาจเช่นจีนรัสเซียและเยอรมนีการที่ไทยได้รับเทคโนโลยีนี้จึงเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือและแสดงให้เห็นถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับยุทธศาสตร์ที่มีนัยสำคัญต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาคหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 4ศักยภาพการรบและการลาดตระเวน S26T ไม่ได้โดดเด่นแค่ในด้านเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมศักยภาพในการรบที่ทรง พลังสามารถติดตั้งตอร์ปิโดหนักขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำและระบบตรวจจับสัญญาณทางทะเลขั้นสูงทำให้เรือสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับการมีเรือดำน้ำลักษณะนี้ในกองทัพทำให้ไทยสามารถเฝ้าระวังน่านน้ำในอ่าวไทยและทะเลอันดามันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการป้องปรามภัยคุกคามจากภายนอกและคุ้มครองเส้นทางการค้าในทะเลที่สำคัญของประเทศ ซึ่งเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจที่ไทยไม่อาจละเลยได้หนังสือพิมพ์ย่อหน้า 5 ผลสะเทือนต่อสมดุลภูมิภาคการที่ไทยมีเรือดำน้ำประจำการจริงในปี 2025 ทำให้สมดุลอำนาจ หางทะเลในภูมิภาคอาเซียนเริ่มเปลี่ยนไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามสิงคโปร์และอินโดนีเซียต่างจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะกองทัพเรือไทยกำลังยกระดับตัวเองขึ้นสู่แนวหน้าในภูมิภาคขณะที่หลายประเทศมีเรือดำน้ำอยู่แล้วไทยคือประเทศที่มีทำเลทางยุทธศาสตร์อยู่ใจกลางภูมิภาคซึ่งสามารถเชื่อมต่อทะเลอันดามันกับอ่าวไทยได้จึงทำให้การมีเรือดำน้ำไม่เพียงเพื่อป้องกันแต่ยังเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองในระดับภูมิรัฐศาสตร์อย่างแท้จริงหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 6 การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนเรือดำน้ำ S26T สะท้อน ถึงความสัมพันธ์เชิงลึกระหว่างไทยและจีนซึ่งร่วมมือกันทั้งในด้านเทคโนโลยีการฝึกและการบำรุงรักษานักวิเคราะห์ระบุว่าข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่การซื้อขายอาวุธแต่เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ทำให้ไทยสามารถซ่อมบำรุงและพัฒนาเรือดำน้ำได้ด้วยตนเองในอนาคตการร่วมมือในลักษณะนี้ทำให้จีนเสริมความสัมพันธ์กับไทยในระดับยุทธศาสตร์ขณะเดียวกันก็ช่วยให้ไทยลดการพึ่งพาตะวันตกและมีทางเลือกใหม่ในการจัดหาเทคโนโลยีทางทหารหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 7 การเมืองและงบประมาณมุมมองจากในประเทศแม้การเปิดตัวเรือดำน้ำ S26T จะสร้างความภาคภูมิใจให้ ห่อกองทัพไทย แต่ในมุมหนึ่งก็ยังมีเสียงวิพากษ์จากฝ่ายการเมืองและภาคประชาชนที่ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของงบประมาณกว่าหมื่นล้านบาท บางฝ่ายเห็นว่าไทยควรใช้งบประมาณด้านสาธารณสุขหรือการศึกษาแทน แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงกลับมองว่าความมั่นคงทางทะเลคือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยเพราะกว่า 90% ของการค้าระหว่างประเทศของไทยต้องผ่านเส้นทางทะเลการมีเรือดำน้ำจึงเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 8 ความพร้อมของบุคลากรไทยหนึ่งในความท้าทายสำคัญของการมีเรือดำน้ำคือความพร้อมของกำลังพล กองทัพเรือไทยได้ส่งนายทหารหลายชุดไปฝึกที่ประเทศจีนเพื่อเรียนรู้ระบบการทำงานและการซ่อมบำรุงโดยตรงปัจจุบันไทยมีบุคลากรที่ผ่านการอบรมกว่า 60 นายซึ่งสามารถปฏิบัติการจริงได้แล้วในทะเลอันดามันการพัฒนาเหล่านี้ไม่เพียงทำให้ไทยมีเรือแต่ยังมีสมองและมือที่พร้อมใช้เทคโนโลยีขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 9 สัญญาณถึงมหาอำนาจในภูมิภาคการที่ไทยประจำการเรือดำน้ำในปี 2025 ถือเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งถึงมหาอำนาจในภูมิภาคโดยตรงโดยเฉพาะสหรัฐและจีนเพราะไทยคือพันธมิตรเก่าของสหรัฐแต่ปัจจุบัน นกลับมีความร่วมมือด้านเทคโนโลยีทางทหารกับจีนมากขึ้นนี่จึงเป็นจุดสมดุลใหม่ของการเมืองระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไทยกำลังใช้ยุทธศาสตร์สองขั้วอย่างชาญฉลาดเพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติและความมั่นคงระยะยาวหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 10 S26T จุดเปลี่ยนของอำนาจทางทะเลอาเซียนเรือดำน้ำ S26T ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์ชาติที่สะท้อนการเติบโตของไทยในฐานะประเทศที่พร้อมรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงในศตวรรษที่ 21 ปี 2025 จะถูกจารึกไว้ว่าเป็นปีที่ไทยก้าวข้ามจากผู้เฝ้ามองสู่ ผู้เล่นหลักบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์ของอาเซียนอย่างแท้จริงและหากโครงการเรือดำน้ำชุดต่อไปเดินหน้าได้สำเร็จไทยอาจกลายเป็นประเทศศูนย์กลางทางเทคโนโลยีทางทะเลในภูมิภาคได้ในอนาคตอันใกล้